สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้ว เรามาดูเทคนิคต่อไปของการระบายสีน้ำก็คือเป็นเทคนิค เปียกบนแห้งนะครับ เปียกบนแห้งก็คือ ระบายสีที่เปียกบนกระดาษที่แห้งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสีที่ลงไปก่อนแล้วแห้งแล้วก็ตามเนี่ย ก็ใช้วิธีนี้นะครับ วิธีก็คือผมอธิบายอย่างนี้ โจทย์ก็คือจะเป็นอย่างนี้ครับ เราจะแบ่ง ช่องสี่เหลี่ยมมันเนี้ยเป็นสามส่วนครับ หนึ่ง สอง สาม เวลาเราลงสีน้ำเนี่ยลักษณะการทำงานเนี่ยสมมุติว่านี่เป็นต้นไม้หนึ่งต้นแล้วกัน เป็นลำต้นของต้นไม้หนึ่งต้น ถ้าแสงมาจากทางนี้ก็แสดงว่าทางนี้จะอ่อนกว่าทางนี้ใช่ไหมครับ ทางนี้อ่อนทางนี้เข้มใช่ไหมครับ น้ำหนักก็จะกลายเป็น อ่อนกลางเข้ม เวลาลงสีน้ำเนี่ยเขาจะลงทั้งหมด ทั้งชิ้นทั้งชิ้นของของส่วนของส่วนที่ที่เรากำลังจะลงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ น้ำหนักอ่อนสุดเนี่ยเราก็จะผสมสีให้ให้จางๆหน่อย ผสมให้เหลือเหลือดีกว่านะครับ เพราะว่าเวลาเราทำงานไม่ทันแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราสะดุดได้ อ่าน้ำหนักอ่อนนะครับ ตอนนี้กระดาษมันเริ่มบวมไปนิดนึงแล้ว เราก็จะลงแบบนี้เลย ลงเหมือนเทคนิคการระบายเรียบเลยครับ เทคนิคนี้เนี่ยเอาไว้ทำแสงเงานะครับ เวลาเราวาดรูปเนี่ยบางที ใช้เป็นประจำเลย คือการลงแสงเงาให้เกิดน้ำหนักอ่อนเข้ม อันนี้ผมทำให้ดูเร็วๆนะครับ ก็ ลากลงมาเลย เพราะว่ามันก็เหมือนกับเทคนิคที่ผ่านมาที่เราเคยทำ บางทีเราอาจจะเข้าใจว่าทำไมมีน้ำหนักอ่อนกลางเข้ม ทำไมเราไม่ลงอ่อนก็ลงแค่ พื้นที่ตรงจากนี้ถึงนี้ก็พอแล้ว ทำไมต้องมาลงถึงหมดตรงนี้เลย คือการที่สีมันซ้อนกันเนี่ยสำหรับสีน้ำเนี่ยเมื่อมันเป็นสีโปร่งแสงเนี่ย การซ้อนกันของสีของชั้นสีเนี่ยมันจะเกิดทำให้เกิดมิติ แล้วก็ภาพเนี่ยโทนสีมันก็จะกลมกลืนกัน นะครับ ก็ลงมา นี่ผมปาดเร็วๆตามตามถนัดของตัวเองแล้วกันนะครับ เพราะว่าถือว่ามันเป็น อันที่ซ้ำจาก คลิปก่อนๆแล้ว ก็ไล่ลงมาเรื่อยๆก็ สุดข้างล่างครับ สุดข้างล่างก็ไม่ต้องเติมสีอะไรมากมายแล้ว ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราซับสีออก ด้วย พู่กันเช็ดกับกระดาษให้แห้งนะครับ แล้วก็ซับออก ย้ำอีกครั้งหนึ่งอย่า อย่าทำอย่างนี้นะครับ แบบนี้มันจะทำให้งานเราเลอะเทอะนะครับ ซับมันออกนะครับ โอเคเรียบร้อยสำหรับชั้นแรกนะครับเดี๋ยวเรารอมันแห้งแล้วเดี๋ยวเรามาซ้ำกันต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าไม่ใช่อีกครั้งหนึ่งอีกสองครั้งอ่าเดี๋ยวรอมันแห้งก่อน ต่อเทคนิค เปียกบนแห้งรอบต่อมานะครับก็คือการสร้างน้ำหนักให้มันเข้มขึ้นผมก็จะผสมสีให้ให้เนื้อสีเยอะขึ้นนะครับ ให้เป็นประมาณนี้ เพิ่มเนื้อสีเข้าไป ก็จะลงพื้นที่สองในสามของที่เรามาร์กเอาไว้ อย่างที่บอกว่าสมมุติว่ามันคือต้นไม้อะมันได้มีแสงเข้าทางซ้ายใช่ไหมครับแสงสว่างเข้าทางซ้าย จากนั้นเราก็ลงทางขวา ให้มันเป็นน้ำหนักกลางผสมสีเนื้อสีเพิ่มเข้าไปนะครับมันก็จะเข้มขึ้น ก็ไหลลงมา แล้วก็สับสีข้างล่างนะครับ ก็ จะจบเป็นชั้นที่สองนะครับเราก็รอแห้งอีกเช่นเคยนะครับ ตรงนี้ก็ซับออกเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอมันแห้งแล้วเรามาซ้ำ รอบที่สามกันซึ่งเนื้อสีก็จะข้นขึ้นด้วย มาต่อกับเทคนิคเปียกบนแห้งต่อนะครับก็ เมื่อเรา รอสี น้ำหนักชั้นที่สองแห้งแล้วเนี่ยเราก็ผสมสี ชั้นที่สามซึ่งมันเข้มมันข้นขึ้นอยู่แล้วนะครับก็ เพิ่มเนื้อสีเข้าไปจากนั้นเราจะลงเป็นพื้นที่ประมาณหนึ่งใน สามจากของเดิมนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมเปรียบเลย เทคนิคนี้ อธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งมันก็คือการทำให้เกิดน้ำหนักนั่นแหละครับอ่อนกลางเข้มนะครับ แสดงว่ารูปหนึ่งรูป ถ้าใครเคยเรียนพื้นฐานการวาดเส้นมาก็จะเข้าใจว่าการวาดรูปเนี่ย ของทุกสิ่งเนี่ยมี น้ำหนักอ่อนกลางเข้มเป็นอย่างน้อยนะครับแสดงว่า ทุกๆวัตถุมีมากกว่านี้ก็ได้ มีห้าน้ำหนักก็ได้เราจะทำเป็นห้าช่องก็ได้ห้าน้ำหนัก เวลาทำงานจริงเราก็คิดเรื่องเหล่านี้มันจะทำให้เราย่อยทุกอย่าง ในการทำงานได้ง่ายขึ้นเดี๋ยวผมยกตัวอย่าง เปียกบนแห้งจากหนังสือของอาจารย์นพดลให้ดูแล้วกันนะครับว่า เวลาใช้งานจริงเนี่ยเขาไปทำอะไรได้บ้างโดยคร่าวๆก็ยกตัวอย่างรูปดอกกุหลาบอันนี้ จะเห็นว่าตัวดอกกุหลาบกับใบเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นขอบขอบคมๆใช่ไหมครับ ก็เนี่ยครับ วิธีทำงานนี่รอบแรกลงแบบนี้นะครับ รอบที่สองเพิ่มน้ำหนักครับเข้มขึ้นเห็นไหมครับ รอบที่สามก็มีอีกชั้นหนึ่งอีกเป็นอีกน้ำหนักหนึ่ง อ่าก็จะเป็นประมาณหน้าตาประมาณนี้ นะรอให้พื้นแห้งแล้วก็สร้างน้ำหนักขึ้นมา ครับ ก็อันนี้ก็ ลงเสร็จแล้วก็รอแห้งเป็นชั้นๆๆไป เทคนิคนี้สำหรับมือใหม่ ในการสร้างภาพขึ้นมาให้เกิดเป็นภาพที่ เหมือนกับเป็นการฝึกคุ้นทำความคุ้นเคยกับการระบายสีก็ได้นะครับ เพราะว่า เราไม่เราคือถ้าเกิดว่าเราฝึกการระบายเรียบของเอ่อที่เป็นเทคนิคแรกไปแล้ว อย่างคล่องแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถมาใช้ต่อยอดจากอันนี้ได้ แล้วก็ได้ฝึกเรื่องของ การผสมสีให้คงที่ การกะปริมาณน้ำกับสีอะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเลือกใช้เทคนิค เปียกบนเปียก เปียกบนแห้ง อ่ะแห้ง แห้งบนเปียกครับ แห้งบนเปียกเอาพูดไปพูดมางงละ แห้งบนเปียกเนี่ยมันก็จะเป็นเทคนิคที่ยากขึ้นไปอีก เพราะว่าเราต้องทำงานแข่งกับเวลา นะครับสำหรับคนที่พื้นฐานอาจจะไม่ได้แน่นมากอะไรเงี้ยก็ ลองใช้เทคนิคนี้ในการทำงานดูก็ได้นะครับ เปิดให้ดูอีกทีนึง รูปดอกกุหลาบตะกี้นะครับ ก็เป็น นะฮะค่อยๆเติมไป แห้งแล้วก็เติมเป็นชั้นๆชั้นๆไป นะฮะ พอเราเริ่มคล่องแบบนี้แล้วเราค่อย อันนี้ไม่ใช่นะครับ พอเริ่มคล่องแล้วเดี๋ยวเราค่อย ใช้เทคนิคที่ยากขึ้นก็ได้นะครับ ครับผมก็จบแล้วครับสำหรับเทคนิค อย่าลืมกดติดตามครับผม